แบบนี้แล้วการสังกะสีออก
วันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรจะเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้ วันพรุ่งนี้ถ้าฉันหรือเธอไม่อยู่จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปาย
ถ้าหากวันใดวันหนึ่งที่ฉันอาจเผลอทำให้เธอร้องไห้หรือเสียใจ
มื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วครับ พิกัดบ้านตะกาศขอนแก่นอำเภอหลักจังหวัดศรีสะเกษโคกหนองนาไร่นาสวนผสม
เธอจะโกรธจะเกลียดตัวฉันนั้นไหม หรือให้อภัยคนดี ฉันไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรไม่เป็นไปดังใจที่เธอ
ของคุณอลิสาสาอนันต์ ตามมาครับตามมาครับพี่น้องกิจกรรมในโคกหนองนาวันนี้ผม
คำว่ารักที่เธอได้ฟังซ้ำๆนั้น
ให้อาหารปลาปลูกกล้วย
มันจะน่าเบื่อไหม
เลี้ยงไก่ไข่ครับพี่น้อง
มันอาจไม่ซึ้งไม่หวานเหมือนตอนที่แรกัเจอที่เธอเคยหวังเคยตั้งใจ
ตามมาครับตามมาคร บ
ฉันจะโอบจะกอดตัวเธอเอาไว้ยืนอยู่ข้างกายไม่ห่าง
มุมเกษียณครับพี่น้องมุมเกษียณครับ
จะลำบากจะช่วยกัน
เตรียมรองรับไว้เกษียณ
ฝ่าฟันมันไป
กิจกรรมที่เฮ็ดไว้ครับที่ทำไว้ครับมีหนึ่ง
ได้ เธอพร้อมใช่ไหม
เลี้ยงปลาขุดคลองใส่ไก่
ถ้าฉันร้องไห้ต้องปลอบนะ
ปลูกกล้วย ปลูกเงาะปลูกทุเรียน
เธอสุขฉันยิ้มไปด้วยกัน
ปลูกบักม่วงปลูกมะขามปลูกมะนาว
ไม่ให้เธอนั้นมีน้ำตา
ข่าตะไคร้ครับพี่น้อง
ไม่ขอสัญญา
กิจกรรมมุมเกษียณครับมุมเกษียณ
แต่จะทำให้ดี ที่สุด
ผมอัปเดตให้เบิ่งครับอัปให้เดตให้เบิ่งครับช่วงนี้เดือนพฤศจิเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ น้ำเต็มฝั่งครับน้ำเต็มฝั่งเต็มคลองใส่ไก่เต็มสระครับพี่น้อง ที่ปลูกไว้ครับนี่เลมอนครับเลมอนในทอ
วันนี้โชคด
นะฮะทุเรียนครับทุเรียน
ีที่มีเธอขอบคุณสวรรค์ที่ให้เจอเธอผู้เป็นที่รั
ทุเรียน มะพร้าวครับมะพร้าวน้ำหอม ข้องใส่ไก่ข้องใส่ไก่ครับพี่น้อง
ก เหนื่อยยากตรากตรำสักเพียงไหนขอมีเพียงเธออยู่ข้างกายไม่ต้องการสิ่งใด
กล้วย มะละกอ ข่าตะไคร้ครับพี่น้อง
เออ
เกษตรมือใหม่เตรียมเกษียณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
จะลำบากจะช่วยกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝ่าฟันมันไปให้ได้ เธอพร้อมใช่ไหม หากฉันร้องไห้ต้องปลอบนะ เธอสุขฉันยิ้มไปด้วยกัน ไม่ให้เธอนั้นมีน้ำตา ไม่ขอสัญญา แต่จะทำให้ดีที่สุด ฉันไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรหากไม่เป็นไปดังใจที่เธอหวัง คำว่ารักที่เธอได้ฟังซ้ำๆนานวันมันจะน่าเบื่อไหม
บรรยากาศ ในโคกหนองนาครับพี่น้อง พายเรือหารักครับ มุมนั่งแบบชิวๆมุมนั่งแบบชิวๆพร้อมกับ
มันอาจไม่ซึ้งไม่หวานเหมือนตอนที่แรกเจอ
ให้อาหารปลาพร้อมกับให้อาหารปลาครับพี่น้อง
ที่เธอเคยหวังเคยตั้งใจ
ตามรอยพ่อหลวง
ฉันจะโอบจะกอดตัวเธอเอาไว้
เศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาไร่นาสวนผสม
ยืนอยู่ข้างกายไม่ห่าง
เกษตรมือใหม่ครับพี่น้องเกษตรมือใหม่เตรียมเกษียณ
ถ้าลำบากจะช่วยกัน ฝ่าฟันมันไปให้ได้ เธอพร้อมใช่ไหม หากฉันร้องไห้ต้องปลอบนะ เธอสุขฉันยิ้มไปด้วยกัน ไม่ให้เธอนั้นมีน้ำตา ไม่ขอสัญญา แต่จะทำให้ดีที่สุด ไม่ขอสัญญา แต่ฉันจะทำให้ดี ที่สุด